อ่าอันนี้ยายซื้อเข้ามาซื้อตอนนั้นรู้ไหม
อ๋อ
ประมาณสองหมื่นบาท
ซื้อตอนนั้นสองหมื่น
จ้า
ผู้ชมครับ เราดูลูกแรกเรารู้เลยว่าวัวนี้ให้ลูกสวยใช่ไหมครับ
จ้าก็มันมันออกมาสามตัวคือ สามตัวคือสวยทั้งหมด
อืม สวัสดีครับผู้ชมนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับ มาลีแก้ว
อืม
ฟาร์มนะครับ อยู่ที่
โกนกินอะไรมัน
อำเภอ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
อืม อำเภอเมืองตำบลสำโรง
ตำบล ตำบลสำโรง
อำเภอเมืองจังหวัดสุร
จังหวัดสุรินทร์นะครับเอ๊ะเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
ินทร์เออ เลี้ยงมาห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว
จ้า
ทำไมถึงเลี้ยงวัวครับ
ก็ชอบ
ชอบ
เออใจชอบ
นี่อ่ะผู้ชมครับโอ้ทีเด็ดเลยครับใจชอบใช่ไหมครับ
เออ <laughs> จ้าใจชอบ
มีความสุขไหมครับ กับการเลี้ยงวัว
เออจ้าก็เวลาว่างๆก็มานั่งดูวัวกินหญ้า
อืมมันทำให้เรามีความสุขเลยใช่ไหมครับ
จ้าเวลาว่างนุ่นตัวนั้นมันคลอดมาได้
อืม
อีกวันหนึ่งจนถึงหนึ่งเดือนสิงโตขาว
อ๋อเนี่ยครับสิงโตขาวอ๋อผู้ชมครับไปดูครับแน่เจ้าของพรีเซนนิ่งเลยครับตัวนี้
จ้า เออ
อ๋อนี่คือสิงโตขาวใช่ไหม
อันนี้ลูกสิงโตขาวแม่เลเป็บเป็นนี่ประมาณอันนี้
อ๋อนี่ผู้ชมครับนี่คือสิงโตขาวนี่ได้
เอออันนี้ แต่ไม่สวยเท่าไรหรอก
อันนี้ได้หนึ่งเดือนใช่ไหมครับ
อันนี้เหลืออีกวันหนึ่งจะถึงหนึ่งเดือน
อ๋อเหลืออีกวันหนึ่งจะถึงหนึ่งเดือน
เออ
ด้านขวามือนี้ก็เป็น
แม่
แม่ของเขาเลยใช่ไหมครับ
เอออันนี้ก็เป็นพี่สาวของเขานี่พี่สาวของอันนี้ลูกของคนนี้เลย
อ๋อ อันนี้คือชาโลเล่อันนี้เป็นแม่พันธุ์เลยใช่ไหมครับ
อืม จ้าจ้าจ้า
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงชาโลเล่ครับ
ก็เห็นโครงสร้างมันดีเออ
เนี่ยผู้ชมครับแม่แสดงว่ามีความรู้ระดับหนึ่งเลยนะครับนี่
เออก็เห็นโครงสร้างมันดีก็เห็นมันออกลูกมา ได้ดีได้สวยโครงสืร้างมันสูง
อ ม ครับผม เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็น
อืม อืม
แม่พันธุ์นะครับ
เออ
นี่คือแม่ของเขา
แม่ของเขาเขาไอ้นี้คือตัวนี้มันมีน้องชายอีกคนหนึ่งชื่อไอ้โควิดขายไปแล้ว
<laughs> ขายโควิดไปแล้ว
เออขายไปแล้วตอนนี้คลอดตัวที่สามนี่
อ๋อ ครับผมอันด้านนี้ก็คือแม่พันธุ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ยางก็จะไว้ไม่พันคือลูกของไอ้คนนี้แหละนี่ลูกไอ้นี่แหละ
อ๋อ
เออลูกเป็นพี่ของเป็นพี่ที่สองแล้วหนึ่ง
ครับผมแสดงว่าแม่เขาให้ลูกสวยเนาะ
น้อง
เนี่ยผู้ชมครับแม่เขาให้ลูกสวยมากๆเลยครับ
สวย อืมอันนี้เพิ่งเพิ่งอะไรเพิ่งทับไป ได้สองรอบแล้วนี่สองรอบ
ผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ผ่านสองรอบแล้ว
อ๋อเยี่ยมเลยครับผู้ชมครับโอ้นี่คือแม่ของเขาให้ลูกมาตัวนี้นะผู้ชมครับ
เออ เออ เออ
เยี่ยมจริงๆครับ
เออ
ด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นวัว
อันนี้ก็ทับแล้วได้ สามเดือนเข้าเดือนที่สี่แล้ว
นี่พันธุ์บราห์มันใช่ไหมหรือว่าไง
จากบรามัน
อ๋อนี่สามเดือน
ตอนนี้ท้องได้สามเข้าสี่เดือนแล้วท้อง
เข้าสี่เดือนแล้วอันนี้คือลูกของเขาใช่ไหมครับนี่
อันนี้ลูกของแม่อีกคนนึง
อ๋อมีหลายแม่เหมือนกัน <laughs> มีหกแม่เลยครับ
มีหกแม่ เออมีหก
ตอนนี้ตอนนี้ท้องกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีท้องอยู่สองตัวกับตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อมีท้องอยู่สองตัวนะครับ
มีหกตัวคลอดแล้วสี่ครั้งอีกสองปีหน้านู่น
โอ้ปีหน้านู่น
มกราหนุน
มกรานู่นใช่ไหมครับ
ธันวามกราหนุนคลอด
เฮ้ด้านขวามือนี้เป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่นะผู้ชมครับอันนี้พันธุ์บรามันใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
อันนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
อันนี้ซื้อเข้ามา
ซื้อมาได้นานยังครับ
ซื้อประมาณได้ลูกสองตัวแล้วน่ะ
อ๋อให้ลูก
แต่ซื้อเข้ามา
ให้ลูกสวยไหมครับตัวนี้
นี่นี่นี่ลูกของมันได้สองเดือนแต่รู้สึกว่า
อ๋อ
เรียมเซาลอาเด็กอันนี้เนาะ
อ๋อไม่สวยเท่าแม่
ไม่สวยเท่าแม่แต่คอยดูว่างวดหน้าจะผสมไอซีวายเขาคอยดูว่ามันจะไปตามแม่ไหม
อ๋อ อ๋อเยี่ยม
แต่อันนี้มันผสมอะไรของอะไรของไออะไรว่าไอ้ดำดำอะไรเขาน่ะเขาเรียกอะไร
แอนกัส
เออนั่นแหละแต่ทำไมมันไม่ออกมาแบบนั้น ทีนี้ตัวนี้ถ้า
<laughs> อ๋อตอนนี้ผสมซีวาย
งวดต่อไปแต่ตอนนี้ยังเพิ่งเพิ่งได้สองเดือน
เพิ่งคลอด อ๋อครับผมเดี๋ยวเราดูรอบต่อไปว่าจะผสม ซี วาย ดูว่าจะสวยหรือเปล่านะครับเนาะแต่วัวที่นี่อ้วนนะครับเนาะ
จ้ะ อ้วน
ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็ หญ้าเนเปีย
หญ้านิเปีย
หลักๆเลยก็หัวอาหารนิดๆจ้า
หัวอาหารนี่นี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นคอกที่สร้างขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
คอกนี้ทำหมดประมาณเท่าไหร่ครับ
ทำหมดประมาณเท่าไหร่เนาะประมาณสัก สามหมื่นกว่ามั้ง
สามหมื่นกว่า
เออสามหมื่นเนาะก็ซื้อเหล็กสามหมื่นกับสี่หมื่นแล้วมั้งนั่นน่ะ
ครับผม
เออก็
โอ้
ทำเล่นๆไปทีแรกไม่ได้ขยายโครงการอะไรมากมายคือว่าจะแค่ตัวสองตัวแต่พอเลือกไปเลือกมา
<laughs> เยอะ
ก็เลยเกิดโลภมาก
ครับผมอ๋อเลี้ยงไปเลี้ยงมาได้ลูกหลานก็เลยไม่อยากขายอยากเก็บไว้
เออ เออก็เลยเออเก็บเก็บไว้ไปก็คือเออ
อ๋อโอเคครับผม ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ยังเลยยังเลย
ยังเลยใช่ไหมครับ
ยังเลย
ขออนุญาตเข้าพาไปชมตัวนี้ได้ไหมครับเขาเขาเขาจะชนไหมครับเนี่ย
ไหน จ้ะไม่ชนค่ะ
เนี่ยผู้ชมครับอ้าวเจ้าของจับได้นะ
ลอยล้อ
ใช่
ให้ลูกสวย
ตัวตัวนี้ให้ลูกสวยนะครับเนาะ
จ้ะให้ลูกสวย
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับตัวนี้
โครงสร้างคนนี้มันตั้งแต่ซื้อเข้ามาได้ได้ลูกได้ลูกสามตัวได้ลูกสามตัว
สวยทั้งสามตัวเลย
เออ สวยทั้งสามตัวนั่นคนที่หนึ่งคนที่สองก็ไอ้ช่วงโควิดนั่นน่ะสี่เดือนขายได้สองหมื่นแปด
ครับผม
ตัวผู้
ครับ
ได้คลอดมาอีกรอบหนึ่งได้ตัวเมียคือสวยตัวนี้คือคือมัน
อืม ให้ลูกดีเลยเนาะ
เออให้ลูกดีสวย
เนี่ยผู้ชมครับมีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
อืม ก็ก็ก็เห็นดูโครงสร้าง
ดูโครงสร้าง
ดูโครงสร้างมันดีพอ
ครับผม
อืมถ้ามันออกมาเห็นไหมตัวนั้นสวยไหม
สวยครับ
เออก็สวยแต่ตัวนี้น่าจะสวยเหมือนพี่พี่สาวของมันก็โครงสร้างใหญ่เหมือนกัน
อ๋อโอเคครับผมเนี่ยผู้ชมครับ
เออ
ให้ดูโครงสร้างแม่เป็นหลักใช่ไหมครับ
เออโครงสร้างเห็นไหมตัวนั้นเห็นไหมหนึ่งเดือนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวนั้นน่ะหนึ่งเดือนมันก็สวยไหม
เนี่ย สวยครับ <laughs> เนี่ย
สวยสวยสวยกว่าตัวอื่น
ใช่ครับ
อืม
เมื่อกี้ตัวนี้นะครับที่ทำให้ผมลงรถมาดู <laughs> ผู้ชม
อ๋อตัวนี้นะ
ครับผมเนี่ยสวยจริงๆครับผู้ชมครับ
อืม สวยเนี่ยลูกมันยังไม่ถึงเดือนเออมันมันคลอดวันที่ยี่แปดเนาะยี่แปดพฤษภาเห็นไหม
ครับผม เนี่ยผู้ชมครับ
โครงสร้างมันใหญ่
โอเคครับ
แต่มันคลอดเองนะ
อ๋อข้อดิงเลยครับ
ไม่ไม่รู้เลยว่ามันคลอดเจ้าของมาเอ้า
อ๋อ ออกแล้ว
ทำไมเออทำไมน้ำตรงนั้นเต็มเลย
<laughs>
งั้นไปดูอีกทีมันนอนเลียลูกแล้วอืมอืม
อ๋อแสดงว่ามีประสบการณ์แล้ว
เออเออก็เลยมันดี
โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นวัวในคอกเหมือนกันใช่ไหมครับ
จ้าแต่เขาให้มาที่ถมดินเขา
อืม อ๋อเขาเขา
เลยให้มาค่าดิน
อ๋อค่าดินถมดิน
ให้ไม่แพง
ครับผม
ตอนนั้นหมื่นกว่าบาทก็เอามาพอดีมันมันอะไรอ่ะ มันเป็นสัตว์
ครับผม
มันเป็นสัตว์ก็เลยผสมมาได้ลูกตัวนี้ในลูกมันสีขาวตัวนั้น
อ๋อ
ก็คิดว่าเออ
คือเขาให้ค่าถมดินมา
เออ
<laughs> โอเคครับผม
ให้ชมดิน
แล้ว
โดยตัวนั้นไอ้ตัวนั้นไอ้ลูกไอ้ที่แดงที่ว่า
ครับผม
นู่นอยู่ตรงนู้นในไปตรงนู้นไปตรงนู้น
อ๋อครับผม ในพื้นที่ตรงนี้ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าในปี
ประมาณกี่งานครับตรงนี้ครับ
ตรงนี้ประมาณไร่กว่าบอ
พอไหมครับ
ก็นู่นทางนู้นด้วยแล้วนู่นทาง
พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกหญ้าเนเปียใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้พอไหมครับ
ไม่พอก็นู่นอยู่ทางนู้นด้วย
อ๋อ อยู่ทางนู้นด้วย
จ้าประมาณทางนู้นหนึ่งงาน
อันนี้อันนี้พอมีพันธุ์แบ่งปันไหมครับ ถ้ามีคนอยากจะซื้อครับ
ตอนนี้มันต้นมันยัง กลัวจะไม่พอกินตอนนี้เพราะว่า มันกำลังเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงไงฝนมัน
<laughs> ครับผม อ๋อ
อืมเมื่อก่อนนะพอได้แต่ตอนนี้อ่ะวัวมันเยอะ
ครับผม ก็เลยยังไม่พอแบ่งขายเนาะ
วัวอืม เออยังไม่พอแบ่งขาย
ที่นี่มีเบอร์โทรไหมครับ เผื่อมีใครสนใจอยากจะดูวัวดูอะไรเงี้ยครับ
วัวมีแต่ไม่ค่อยสวย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ มีเบอร์ไหมครับ เผื่อเขาสนใจเบอร์อะไรครับ
<laughs> มี อาศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามแปดสอง
สามแปดสอง
สองเจ็ดศูนย์สี่
สองเจ็ดศูนย์สี่ นะครับถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผู้ชมครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า
อ่า ไม่ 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 ถ้าราคาถูกใจก็ปล่อยนะครับ ถ้าราคาถูกใจก็ปล่อยนะครับผู้ชม
จ้ามัน ไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงอะไรให้มันนี่ขยายไปขยายมาเลยเกิดมันเป็นลักษณะนี้
เป็นซอง
เอ
<laughs> เนี่ยผู้ชมครับ
อ
เป็นเหมือนซอง
อืม
เป็นซอยในในคอกวัว
เออ
อัน อันนั้นด้านนี้คืออะไรครับ
ไหน
ตัวนี้ฮะ
ไอตัวนี้นั่นแม่เขาไอตัวนั่นแหละแต่เออมันคลอดได้ลูกไอ้ลูกเล
อ๋อ
เห็นลูกมันอยู่นั่นไหม
ครับผม เห็นครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละลูกมันได้
อ๋อ
เข้าหกเดือนแล้วลูกมัน
อืม
อืม
ในวัววัวบ้านเราเลยใช่ไหมครับ
วัวบ้านเรา
เนี่ยผู้ชมครับ
อืม
มีความสุขไหมครับกับการเลี้ยงวัว
จ้าก็เนาะว่างๆก็ได้ดูมันกินหญ้า
อ๋อ
เออก็
เพลินไปใช่ไหมครับ
ผสมเล็กผสมน้อยไปเราไม่รู้จะทำอะไรเนาะ
นี่ผู้ชมครับเนี่ย <laughs> ผู้ชม เยี่ยมจริงๆเลยนะครับนี่อืม
จ้าก็เลี้ยงอย่างนี้แหละ
ครับผม ครับผม
มันไม่ได้ทำที่แรกไม่ได้คิดว่าอะไรจะเยอะแยะ ทำแค่ตรงนี้
ครับผม อ๋อ ที่แรกคือเริ่มต้นคือฝั่งขวามือนี้ใช่ไหมครับ
จ้าก็จะเลี้ยงวัวแค่ตรงนี้สองตัว
ครับผม
<laughs> แต่ไปมาไปมาเลยกลายมาเป็นลักษณะนี้เออเต็มพื้นที่
ก็เต็ม เต็มพื้นที่เลย อ๋อ แรกๆก็คือแค่แค่ตรงนี้เนี่ยผู้ชมแค่ตรงนี้
แค่แค่ตรงนี้แค่นี้โรงฟางนี่คอกวัว
ตรงฟาง อ๋อ ครับผม
<laughs> พอทำไปทำมาต่อไปต่อมาเป็นแบบนี้ลักษณะนี้
ก็ขยายมาถึงนี้ ครับผม เดี๋ยวต่อไปต่อมาก็จะมีอีกแล้วผู้ชมครับ ที่นี่ให้กินฟางกินหญ้าเนเปีย
จ้าหัวอาหารบ้างนิดๆหน่อยๆ
นิดหน่อยๆใช่ไหมครับ
จ้าจ้า
โอเคครับ เนี่ยผู้ชมนี่ก็เป็นแม่
อันนี้ตัวนี้มันคลอดสองเดือนนะสองเดือนนิดๆแล้วนะเออแต่
เนี่ยครับอืม
ปี ไม่รู้คอยคอยดูว่าปีหน้าไอ้ไอ้งวดหน้าเราจะใส่ไอ้ซีวายดูซิว่ามันจะไปตามแม่มันไหม
ครับผม อันนี้เป็นแม่พันธุ์เลยนะครับผู้ชมครับ
จ้าแม่พันธุ์
กี่ปีแล้วตอนนี้ครับ
อ่าอันนี้ยายซื้อเข้ามาซื้อตอนนั้นรู้ไหม
อ๋อ
ประมาณสองหมื่นบาท
ซื้อตอนนั้นสองหมื่น
จ้า
ผู้ชมครับแหมเจ้าของบอกว่า
สองหมื่นไอ้นี่คือคลอดได้สองเดือนอ่ะสองตัวแล้ว
ครับผมเจ้าของกระซิบมาบอกว่าพูดเบาๆนะสองหมื่นซื้อมาสองหมื่น
หมื่นหมื่นเก้าพันห้าค่าในหน้าเขาสองร้อย
แต่ตอนนี้ อ๋อ โอ้ผู้ชมครับ
ค่ารถสามร้อยเอามาส่ง
โอเคครับผม
แต่ตอนนี้ซื้อได้มากี่ปีแล้วสองปีสองปีจะสามปีแล้ว
โอ้น่าจะไม่ใช่สองหมื่นเลยครับผู้ชมวัวสวยขนาดนี้สองหมื่นครับผู้ชมเมื่อสองปีที่แล้วเนาะโอ้ไม่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวัววัวตัวนี้ราคาจะสองหมื่นเมื่อสองปีที่แล้ว
ลักษณะเป็นคนซื้อให้นะเนี่ยไปซื้อตลาดนัดนะ
อ๋อ คือไม่ได้สนใจเรื่องวัวเลยใช่ไหมครับ
เออก็ดูโครงสร้างดูเออ
อ๋อดูแค่เอาแค่ว่าโครงสร้างใหญ่ก็จัดเลย
เออโครงสร้างสวยเออแต่
เนี่ยผู้ชมครับ
ตอนนี้ลูกยังไม่ประทับใจคอยดู
อ๋อลูกยังไม่ประทับใจ
แต่คอยดูไอ้นี่สองเดือนเพิ่งเพิ่งสองเดือนแต่คอยืดูว่า
ครับผม อ ม
มันจะ
ให้ลูกสวยหรือเปล่า
ให้ลูกสวยไหมถ้าไม่ให้ลูกสวยก็ต้องปล่อย
ครับผม โอ้โอเคครับแสดงว่าเราจะเก็บไว้เฉพาะแม่พันธุ์ที่ให้ลูกสวย
<laughs> จ้า
นะผู้ชมครับโอเคนะ
ถ้าสวยมันก็ได้ราคาเนาะแต่ถ้าไม่สวยมันก็ไม่ได้ราคา
ครับผม ก็ก็ปล่อยไปดีกว่าเนาะ
เออจ้า
เนี่ยผู้ชมครับ
เมื่อไอตัวนั้นน่ะมันให้สวยก็เลยรอบแล้ว
ครับ ครับผม
ได้สองรอบ
ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับลูกของ
จ้าไม่พันจ้า
ลูกของตัวนู้นนะผู้ชมครับมัน
ลูกของไอ้แม่เลน
ลูกของแม่เล่แม่เล่ให้สวยลูกสวยนะผู้ชมครับเนี่ยตัวนี้ให้ลูกสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ โครงดียาวนะผู้ชมครับแล้วก็ให้ลูกมา
แต่หน้าแต่หน้ามันเป็นบรามันบรามยาวเหมือนบรามันมันมันไม่เป็นเลเนาะไอ้นั่น
อ๋อ เลมันก็เรียกเลมันนะครับงั้น
อืม เออเออแต่เนี่ยเห็นไหมอันนี้ท้องแรกนะ
ท้องแรกแต่ผมยัง
ท้องแรก
ยาวเนาะตัวนี้เนาะผมว่าโครงมันใหญ่เนาะ
เออ ท้องแรก อืมแต่สงสัยไอ้ตัวน้องของมันอีกตัวหนึ่งสงสัยโครงแบบนี้แน่นอน
เนี่ยผู้ชมครับ
สวย
สวยแน่นอนนะผู้ชมครับอืมเยี่ยมนะครับ
เออ อันนี้ก็เก็บไว้แม่ค้ำแต่อันนี้ก็
อ๋อ
เพิ่งท้องแรกเหมือนกันอันนี้วัวของยายตั้งนานแล้วที่อยู่ที่วัดยายเอามา
ครับผมอันนี้คือวัวตั้งนานแล้ว
เออตั้งนานแล้วแต่แต่เขาเพิ่งท้องมาอยู่กับยายเพิ่งท้อง
เพิ่ง ครับผม
เพิ่งผสมไปได้เข้าสี่เดือนแล้ว
อืมเยี่ยมเลยครับอืม
เข้าสี่เดือน แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ถ้าไอตัวนั้นอ่ะคือไว้ใจได้
ครับผมสวยแน่นอน
มันออกมาแต่ละตัวคือใช้ได้
ใช้ได้เลยผู้ชมครับ
เออโครงสร้างเหมือนแม่มันเลย
แสดงว่า เราดูลูกแรกเรารู้เลยว่าวัวนี้ให้ลูกสวยใช่ไหมครับ
แต่ก็มันมันออกมาสามตัวคือ สามตัวคือสวยทั้งหมดอ่ะ
อืม
คือตอนนั้นไอ้ลูกมันได้สี่เดือนอ่ะตอนนั้นไอ้โควิดกำลังดังเนาะก็คลอดมาก็ขายได้
ครับผม ครับ อืม
สี่เดือนพอดีขายไป
ตัวผู้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้
โอ้ขายได้ราคาเนาะ
จ้ะ
แพงนะผมว่านะ
สองหมื่นแปดอ่ะ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ
อืม
โอเค
ก็ทางนู้นหนุนทางนู้นประมาณ
ครับผม อันนี้คือหญ้าเนเปียใช่ไหมครับ
จ้า
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้าเนเปียครับ
ก็ ก็หญ้ามันให้ต้นเยอะแล้วเราก็บดได้เยอะด้วยเนาะต้นมันสูง
อ๋อ ครับผม
ต้นมันสูงเราก็ตัดมา ถ้าถ้าไอเป็นอะไรเขาเรียกอะไร
หญ้าลูซี่หญ้าหญ้าหวาน
เออยาลูซี่อะไรคือคือมันก็ดีคือเขาไม่ต้องบดแต่อันนี้คือเราต้องใช้เวลาบด
ครับผม ครับผม
ต้องตัดแล้วต้องมีเครื่องบดมันก็
อืม
เอ่อข้อเสียคือเราต้องซื้อเครื่องบดแต่ถ้าไอ้นั้นยาลูซี่อะไรก็ดีแต่ว่าเราไม่ต้องบดเราเคี่ยวให้กินเลย
เกี่ยวไม่ต้องบด ครับผมแต่ว่านี้ได้เยอะกว่า
อืมอันนี้ก็คือเราประหยัดพื้นที่หน่อยเนาะเราตัดมาสักเท่าไหร่อ่ะ กี่กอดีอะห้าหกกอก็ได้วัวห้าหกตัวกินตอนเช้า
อ๋อเยี่ยมเลยครับ แสดงว่าอันนี้คือตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยไว้
เออ ใส่จ้ะก็ให้มันมันตัดก่อนแล้วก็ถ้าลูกเขาตัดสูงไปก็ต้องเอาเครื่องมาเล็มออกมาให้มันงอกมาจะได้ลำต้นดี
อ๋อ ให้มันเตี้ย อ๋อ อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
เออถ้าเขาตัดสูงไปเนาะเพราะเด็กๆเขาไม่ได้เอาใจใส่เหมือนพวกเรา
เนี่ยเนี่ยผู้ชมครับ คือคือต้องตัดให้เสมอฐานรากเลย
อืม จ้าให้มันงอกมามันจะได้จับดินจับอะไรมันจะได้ลำต้นมันใหญ่
อ๋อ อ๋อ อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่งั้นลำต้นมันมันแตกแขนงมามันไม่สวยมันล้ม
ครับผม อันนี้พื้นที่ตรงนี้ที่ตัดไปนี่คือหนึ่งวันเลยใช่ไหมครับ
จ้าอันนี้คือไม่หรอกคือสองสองวันละ
สองวัน
จ้า สองวัน
อ๋อล็อกนี้คือสองวัน
จ้า
กินอิ่มเลยใช่ไหมครับ
ก็กินอิ่ม
อืม
ก็ให้อิ่มเห็นไหมวัวใหญ่ต้อง
อ้วน
ไม่ไม่ไม่ผอมก็อ้วน
ต้องอ้วนอีกเดียวเนี่ย <laughs> กินดีอยู่ดีใช่ไหมครับผู้ชมเนี่ยครับ
จ้าก็ต้องต้องเนี่ย
เพราะ
อันนี้เริ่มตัดใหม่แล้วนะนี่เริ่มเริ่มหมดอันนี้ไล่ไปทางนู้นเลย
อ๋อ ไล่ไปทางขวา
ไล่ไปหมด
อ่า
จ้าแล้วเพราะว่าจะตัดให้
ให้เป็นช่องไว้
ให้ลมมันระบายมาตัดทะลุไปเลยแล้วก็ไล่ไปจากนี้ให้หมด
อ๋อครับผม อ๋อ
แล้วเราก็มาเริ่มต้นจากนี้ใหม่ไปนู่นจบ เลาะไปทางนู้น
แต่ว่าวนได้แล้ว
เสร็จ อืม
หญ้านี้วนได้ไหมครับ
จ้ะวนตัดทางนี้กินให้หมดไปแล้วก็แล้วมาตัดทางนี้ต่อไปเรื่อยๆหมดทางนี้ก็ไปเอาทางนู้นประมาณเกือบสองงานทางนู้น
โอ้ ครับผม
แล้วก็หมดทางนู้นก็มาเริ่มต้นตรงนี้ใหม่
โอ้ อืมมันทันกันแล้วใช่ไหมครับ
เออก็ฟางก็ตรงนี้
แล้ว ฟางนี่ก้อนละเท่าไหร่ครับ
ฟางอัดเอง
อ๋อ มีเครื่องอัดฟางด้วย
จ้า
แสดงว่ารับอัดฟางด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
จ้า
ผู้ชมครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่ ให้ใช้บริการได้นะผู้ชมครับ ทั้งอัดฟางแล้วก็ซื้อฟางได้เนาะ
จ้า
เนี่ยผู้ชมโทรมาโดยตรงนะผู้ชมครับ ไม่ต้องผ่านผมนะครับ โทรมาสอบถามเองได้เลยนะครับ เบอร์โทรอะไรเบอร์โทรอะไรนะครับ อีกครั้งครับ
ศูนย์แปดสามสามแปดสองสองเจ็ดศูนย์สี่
โอเค ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผู้ชมครับ เกี่ยวกับการดูเลี้ยงวัว แล้วก็การ อัดฟางซื้อฟางนะครับ
เออวัวบ้านๆไม่ใช่ฟาร์มก็คือนิดๆหน่อยๆ
ผู้ชมครับ เนี่ย เนี่ยผู้ชมครับ ผมตัวนะครับผู้ชมวนบ้านนะครับวนบ้านนะ
คือ
สักวันก็จะเป็นฟาร์มแน่นอนครับผู้ชมครับ ถ้าระดับนี้แล้วนะผู้ชม โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้นะครับ คุณป้าทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะมีความสุขเหมือนกับเราอะครับ
ก็เอาใจรักเนาะ
ครับผม
เอารักสัตว์เห็นลูกมันคลอดมาก็น่ารักก็
ครับผม
ก็รักสัตว์อะเนาะก็มีความสุขดีอะเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็แค่นี้เลย
โอเค
ว่างๆก็มาดู มาดูกินหญ้า
ครับผม
จูงวัวออก
ครับผม
จ้ะ
มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> จ้ะ
เนี่ยผู้ชมครับ ถือว่าเป็นแนวคิดบ้านๆเลยนะผู้ชมครับ แล้วก็เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวครับผู้ชมครับ
อืม เออคนเลี้ยงวัวแก่แล้วไม่รู้ทำอะไรก็ดูวัวแทนลูกไป
เนี่ย เนี่ยผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะผู้ชมครับให้ผู้ชมได้ดูวัวสวยๆนะครับ แล้วก็แนวคิดดีๆของคุณป้านะครับ เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ